ไปเอาปลากิน FC ลำปางใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
เร็วมาเร็ว
เราจะมาเอายี่สกไทยนะคะ รอบที่แล้วเจ็บใจเอาไม่ได้ ขาด รอบนี้กลับมาใหม่ รอบที่แล้วเวลามีน้อยด้วยค่ะ มาแค่วันเดียว แต่วันนี้จะมา3 วันเลย นี่ดู
ไปแล้วก็แล้ว โอ้โห
อย่าไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ปลาอะไร
นี่นั่นแหละ
โอ้โห ทุกคนตีไปแป๊บเดียวเอง
จับข้างบนจับข้างบน เออ
เล่นเบสไม่ค่อยเป็นนะทุกคน
ไปเร็วเร็วเดินไปริมน้ำหน่อย โอ้โห ดูนะ <laughs> เอาแล้ว โอ้โหวิ่งหน้าดู
อุ้ยปางอยู่นู่นอยู่เลยอาจารย์
เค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 ดูนี่หน่อย
มางี้ไปมางี้มางี้มาหลังอาจารย์มาที่หลังอาจารย์ เร็ว โอ้โห
เล่นเบสมันดูลำบากลำบน
รู้สึกว่า
อะไรวะ
โอ้ย
อะไรวะ
จับเพี้ยว่ะ
<laughs>
มันแน่นไปบอกว่า
เออนะ
จานเอาจาน
มันตักไม่ได้
หนักว่ะ
มันเป็นตอ มันเป็นอันเนี้ย
อ่ะกลับมาแล้วหัวกลับมาแล้ว เปรียวปั๊มขึ้นมา <laughs> เอาแย่ไว้แย่ตรงเป้าไว้ <laughs> นี่เนี่ย <laughs> นั่นแน่ <laughs> คราวนี้เนี่ยไม่ตกแล้วปลานิลน่ะ
เอาตึงๆหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ไหม เห็นไหมนะมันอ่อนละมัน ไม่สู้ละ โอ้ยเข้าไป
หมดแล้ว
ไม่สู้
โอ้โห มาแล้วยี่สกตัวแรกของเราในทริปนี้
นี่ใหญ่ไหมทุกคน โอ้ หนักทั้งปลาทั้งคันเลย
โอ้ โห
นั่นแหละมันอยากจะกินคันนี้วันนั้นแหละ
<laughs>
นี่นะ
วันนั้นเอาไม่ได้วันนี้เอาได้ครับแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่น่าจะประมาณ
57
57
5 6 7เนี่ยแหละ
ไม่เกิน7 โลเนาะ
ไม่เกิน7 โล
อ้วนตัก เหยื่อยังไม่ทันแตกเลย มีลุ้นครับมีลุ้น
เดี๋ยวปลากิน เร็ว โอ้โห ตัวที่สองภายใน1 ชั่วโมงทุกคน
เฮ้ย
ครับผม <laughs> ถูกใจอาจารย์
อาจารย์ครับ
เข้าเมืองตะหลิวต้องหลิวตาตาม เฮ้ยมึงลงไป
<laughs> ได้ครับโอ้โหเทศใหญ่
เทศอาจารย์เทศ
เทศอยู่
โอ
โอ้ยโคตร้เทศ
ไม่ใช่ไทย
เทศมาแล้ว
เทศอีกแล้ว นึกว่าไทย
ใหญ่ชิบหาย
โอ้ย โอ้ยหมดแล้ว
อันนี้นี่15ถึงเนาะ
โอ้โหไม่น่าตามหมาอาจารย์ เจ๊แบกมา
ไอ้นี่แหละ
นี่ทุกคนมันใหญ่มาก ไม่ต่ำกว่า กิโลคะเนี่ย
10ขึ้น
10ขึ้นเนาะ
ครับ12 13มี
โอ้
พอๆกับ16ตัวนั้นหรือเปล่า
นะ โอ้ใหญ่จริงเหนื่อยเลย
ดูครับ เปรียวฟิชชิ่ง
ไป ครับเด็กครับเด็ก
10 โลนี่
ครับตัวแรกได้มา15
ตัวแรกนะครับ
ครับ
แต่นี่ต่อมีนะ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ข้างนี้อ่ะ
แต่ข้างนี้
อีกหน่อยนึงเปรี้ยว
สู้อยู่
กลับมามันยอมแล้วแหละ
เอาหัวไว้ก่อน
โอ้ย มาแล้ว
โอ้ อยุธยาขาดพอดีเลยวัน้นี้
โอ อยุธยาแตกแล้ว
โอ้ย
ใหญ่ไหม
ปวดแขน
อยุธยาแตกแล้ว
อยุธยาแตกแล้ว
พอๆกันเลยป่ะเอาแล้ว อันนี้ม้วนได้นี่นะ
ขาไปไร้ความรู้สึก
อะไรก็เหยียบได้
โอ้ตัวนี้เกือบโลอ่ะ
นี่ทุกคนดูปลาตะเพียนของเขาอ่ะ
โลครับ
โลเลย
น่าจะโลแล้ว เนี่ยคน
เป็นโลอ่ะ
คืออ่างเนี้ย มันสมบูรณ์จริงๆนะคนดูปลาตะเพียน
ไหนไหนกินหน่อยกินหน่อย
ไปไต่แมนครับ
ใช่
เดี๋ยวจะขึ้นไต่คือจะขึ้นมาให้ในคลิป
สายแมน จ้ะ
ไต่แล้วก็เบอร์โทร
ใหญ่มากเลย สวัสดีครับนักตกปลาทุกคนเลยนะครับนี่วันนี้เรามาอยู่หมาย
ไต่แมน
ไต่แมน
ป่าข้าวโพด
ใช่ อันนี้ชื่อหมายอะไรไต่แมน
ข้าวโพดครับ
ป่าข้าวโพด
นี่ไต่
ใครจะจองถามหาป่าข้าวโพดนะ หรือว่า ใครอยากเข้าหมายก็ ถามหาไต่แมนว่าหมายป่าข้าวโพดว่างไหมครับ นะครับ ก็คือจริงๆหมายเนี้ย ปลากินดีแล้วก็ ไม่ต้องตีไกลด้วยรถเข้าถึงเลยเห็นในคอมเมนต์ถามกันมาเยอะว่ารถเข้าถึงไหม แล้วค่าบริการ วันละ500 บาท
เป็นหมายอ่อย
เป็นหมายอ่อยคือ ไต่เขาจะอ่อยเอาไว้ให้เรา แล้วก็ จริงๆอะปลากินเนี่ย กินทุกวันนะ ยกเว้นตีไกลวันนั้นจะไม่ค่อยกิน <laughs> วันแรกผมมาผมตีไกลเลย คือไม่รู้จุดไต่ก็บอกใกล้แต่ใกล้ของคนเรามันไม่เท่ากัน <laughs> วันนี้มาครึ่งวันทุกคน ตี เหยื่อตอนบ่ายโมง ไม่ถึง4 โมงเย็นมั้งได้มา3 ตัวแล้วไซส์15 บวกทั้งนั้นเลยนะครับ จริงๆอ่ะมีลุ้นมากเพราะว่าตอนเช้าเหยื่อมันขาด เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมฝากเบอร์ไต่แมนเอาไว้ให้ใน ท้ายคลิปเปรี้ยวฟิชชิ่งนะอยาก รู้ว่าปลาใหญ่ไหม ลองเข้าไปดูในคลิปแล้วก็ คลิปนี้เราอยู่กัน3 วัน เดี๋ยวคอยดูว่าผลงานจะเป็นยังไงจริงๆอ่ะเราอยากได้ยี่สกไทยเปรี้ยวห้าว เปรี้ยวห้าวอยากได้ยี่สกไทย
อันนี้ขั้นตอนการผสมนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่เลย รสดีลาบน้ำตก อร่อยชัวร์แต่ถ้าแบบใคร ขาดเผ็ดเปรี้ยวหวานอะไรอย่างเงี้ยเติมได้ แต่อันเนี้ยเปรี้ยวทำเยอะ ก็จะต้องปรุงเพิ่มนะคะ แล้วก็จะปรุงมะนาวปรุงน้ำปลาเพิ่ม อันนี้ปลาตะเพียนตัวเดียวนะทุกคน เกือบครึ่งกระทะอะ <laughs> แต่ว่าคั่วไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ จ้ะ จ้ะ มากินข้าวกันค่ะทุกคน ข้าวเย็นนะคะ กับเมนูปลาตะเพียนไซส์โล ทอดด้วยลาบด้วยอย่างละตัว กินกับอาจารย์อยู่กัน3คนนะครับทริปนี้ กินข้าวก่อน ตะเพียนเหรอ โอ้โหดูตะเพียนดิ
สาบานอันนี้คือปลาตะเพียนดูดิ
มันอ้วนจังวะ เธอ
โอ้โห
อ้วนตัก โอเค สุดยอดว่ะตะเพียนที่นี่
เฮ้ยปลากินแล้ว ตัวแรกมาแล้วแต่เช้าเลย ปลาอะไรอ่ะ เดินมาทางขวา เอาข้ามมาเลย เอาลอดก็ได้ เดินไปข้างหน้าก่อน เดินไปข้างหน้าคันพวกนั้น เออลอดมา มาทางขวา เออ ดึงมา เออ นั่นแหละ ใจเย็นๆ โอ้โห ดูสิครับ
ตัวเป็นโลเลยตะเพียน
ที่เนี่ย เปิดเบรกไว้ มีแต่ของใหญ่คน โอ้โห ดู
ใหญ่ไหมคะตะเพียน
คือปลารับแขกอะผมบอกเลยว่าไซส์โล โอ้โห ยังหนักเลยทุกคน
ใครจะสั่งปลาส้ม CF ไว้เลยนะ
Pre-order ครับ
pre-order ทำวันไหนยังไม่รู้เลย
ไหน แหวกดิ เออ โอ้โห ดูดิทุกคน ตะเพียนใหญ่กว่าหน้าเปรี้ยวอีกอะ เอาไปดิ โอ้โห
โอ้ย ข้างบนข้างบน เออ
อืม
ไวจะตายเลย ไวจะตื่นไม่ทันเลย
โหหนักว่ะ
เปรี้ยวฟิชชิ่งหัวเผือก ทำงานอีกแล้วครับท่าน
จอกัน มีอะไรไหม โอ้โห โอ้โห ดูทุกคน มันไม่ยอมอ่ะ
เดี๋ยวก็ยอมเดี๋ยวก็ยอม
โอ้โห คลายเบรกหน่อยดิ นิดเดียว เออ จูงเข้ามานี่
เออนั่นแหละ ยกขึ้นซื่อ
โอ้โห เป็นไงมั่ง
หนัก
เหมือนปลานิลไหม
ปวดแขนด้วย ห้ามปวดแขนนะ
ปวดตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะ
มาลากมานี่ โอ้โห ทุกคนดู ไม่ผอมก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วงานเนี้ย
เออนั่นแหละ
มา จุงมา ไม่ยอม ปลาใหญ่ต้องจูงมาหาสวิง อุ๊บอุ๊บ ควบเข้าให้ มาแล้ว โอ้โห
ไม่ใหญ่ทำไมอ่ะ
น้อง นี่ครับ โอ้โห
เปรี้ยวตามมาเนี่ย
โอ้ขอบคุณค่ะ
FC ลำปางใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
น้าถ่ายไหม ถ่ายไหมจะไปถ่าย
ถ่ายกับเปรี้ยวก็ได้นะ เดี๋ยวผมนี่ฮะ
เดี๋ยวถ่ายกันนะเปรี้ยว
โอ้
ได้ได้โอเค
แกะเลย มาทำกับข้าวกันค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ วันนี้ได้ปลายี่สกตัวเดียวเอง เพราะว่าไต่บอกว่าอากาศมันหนาวมันไม่ค่อยกินแล้ววันนี้ไม่ค่อยขึ้นน้ำเลย เดี๋ยวเรามาทอดปลาส้มกันที่เราไปทำกัน อันนี้จะเป็นปลาส้มปลาตะเพียน อันนี้เป็นปลาส้มปลานิล แต่ว่าเดี๋ยวเราลองทำปลานิลปลาตะเพียนก่อนค่ะ ไม่รู้ว่ามันเปรี้ยวหรือยังนะ เพิ่งทำได้2 วันเอง แต่ว่าอยากกิน กลิ่นมันหอมมาก วันนี้ไม่ค่อยตกปลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อากาศไม่ค่อยเป็นใจ เดี๋ยวทำกับข้าวกินกันก่อนค่ะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาลุยกันใหม่ นี่เสร็จแล้วนะคะทุกคน ข้าวเย็น แล้วก็อันนี้ปลาส้มที่เปรี้ยวทำเอง แต่ว่าไม่รู้ว่ามันส้มหรือยังนะคะ อยากกิน กลิ่นมันยั่วยวน มานั่งกินข้าวกันก่อนเรากำลังจะมาเซตอุปกรณ์กันในตอนกลางคืนนะคะ
ครับ
เราจะเอาไอ้ลาย แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเบ็ดที่เราใช้
ครับ คือตอนนี้
นี่
เราต้องใช้ตัวเบ็ดที่ใหญ่ขึ้นคือตอนแรกอะเราใช้เบอร์9เนาะ ตูดห่วงกามา สองเขียวแต่ตอนนี้เรามาใช้เบอร์11ตูดแบนของยาโมโต้ เพราะว่าผมมองว่าเหล็กเขาอะหนาดีแล้วก็ตูดแบนเนี่ยจะทำให้เบาขึ้น ปลายิ่งใหญ่ยิ่งฉลาดเพราะฉะนั้นพื้นที่เขาจะใช้เบอร์14 15ตกกันแต่เราจะเอาแค่เบอร์11พอ คือเซียนจะปราบเซียนเราต้องเซียน หรือเราจะเซียนก็ได้
ตัวเบ็ด
เราจะเสี่ยงมากกว่าว่ะ
ใช่ ศพเทพเราสำเร็จนะ นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อหัวเผือก ตียี่สกกัน ก็คือเราต้องใช้ความเข้มของหัวเนี่ย คือใช้เหยื่อ2เข็มปกติปลานิลจะ1ต่อ1เนี่ย แต่พอเราตียี่สกปุ๊บเราต้องการความเข้มของเขาเราต้องใช้2 เราต้องผสมกับ กะทิแล้วปิดฝาถังเอาไว้1 คืน แต่เมื่อคืนเราไม่ได้บ่มเอาไว้ เราเลยมาผสมสดแล้วก็เดี๋ยวไปตกเลย
เอาแล้วทุกคน มาแต่เช้าเลยแดดมาปลามาเลยครับ
เดินขวาดีกว่าเดี๋ยวมันเข้าปลามัน
ตอนนี้น่าจะประมาณไม่เช้าเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ9 โมงนะคะ
โอ้
ก็คือเมื่อวานเนี้ยอากาศมันหนาว
วันนี้มาเช้ากว่าทุกวันน่ะ
มาเช้ากว่าทุกตัว
ใช่ใช่
เมื่อวานอากาศมันหนาวนะคะปลาเลยไม่ค่อยกินเบ็ด
โน่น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 
ได้ตัวเดียว วันนี้มา9 โมงนะครับ
ลงรูปเลยลงรูปเลย
สงสัยปลาปรับสภาพได้
เออว่าลงมารูปเลย
นี่ทุกคน ได้แล้ว
โอ้หายใจโล่งท้องแล้วเว้ย
รับเฮ้ย
ไง ตัวแรกเช้านี้ครับ
เนี่ยปลาออกไปแล้ว
ออกยังคะ
ออกไปแล้วเนี่ย
แล้วเราจะลงไหม
ลงไปดิลงไปสู้กันแน่
ที่ตักอ่ะ เอาที่ตักมาด้วยค่ะ
น้ำก็ได้น้ำก็ได้
อาจารย์ระวังมือบังเลนนะคะอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอเค
มาแล้ว
มายัง มาหรือว่าออก
ออกแล้วค่ะ ทุกคนดูตัวเบ็ดนะ สายหวานนะคะเนี่ยกว่าจะได้ต้องเอาเรือลงไปอะ่ะ แต่ก็กินแน่นอยู่นะเพราะว่าติดตอติดอะไรต้อง 2-3 รอบ โอ้ นี่ทุกคน อ้าวถ่ายไม่ชัด เห็นไหมคะนี่
ใช่ไหมวะ
ตัวเบ็ดหน่อยเดียวเอง ทุกคนเราก็จะกลับแล้วนะคะก็คือทริปนี้เรามาตามล่าหายลายก็ยี่สกไทยอะเนาะมาเฝ้า3 วันครึ่งไม่ได้เลย
จ้ะ ดูหน้าผิดหวังมากเลยอะ
คือแบบมาเฝ้าตั้ง3 วัน 3 คืน
ไป
ได้แต่เนี้ย
เก็บกระชังเก็บกระชังกลับเก็บกระชังกลับไปแล้ว
ทุกคนดู
<laughs> เก็บกระชัง เก็บปลาใส่กระชังด้วยเฮ้ยโอ้โห ไม่ได้เลยเนาะยี่สกไทยนะ
ไม่ได้ยี่สกไทยเลยเดี๋ยวจะมาตามล่าหายี่สกไทยอีกนะครับ
ดูดิทุกคน
ก็เดี๋ยวเปียจะกลับก่อนนะคะ ทุกคนเรามากันที่เนี่ย จริง ๆ แล้วเรามาที่เนี่ย3 คืน 3 วัน 3 คืน 3 วันครึ่ง เพราะว่าวันแรกที่เรามา
จ้ะ
เพราะว่าอากาศมันหนาวช่วงนี้อากาศหนาวนะคะเขาบอกว่าปลาจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ก็คือต้องประมาณเดือนกุมภาเนี่ยกุมภาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนาวร้อน จ้ะ